สวัสดีครับพบกับผมนะครับ ตั้มครับแต่วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอบางปะอินนะครับ สาขาบางปะอินจะใช้ชื่อว่าสอมงคลออโต้พาร์ทนะครับ สำหรับสาขาสองสอมงคลออโต้พาร์ทของเรานะครับก็จะให้บริการนะครับในส่วนของแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ทุกรุ่นทุกแบบทุกยี่ห้อนะครับแล้วก็จะเป็น center หลักให้กับแบรนด์ Liqui Moly นะครับถ้าเช็คระยะนะครับออยู่ใกล้บางปะอินแนะนำครับเข้ามาได้เลยนะครับสะดวกรวดเร็วนะครับทั้งสองสาขานะครับไลท์ออโต้แล้วก็สอมงคลออโต้พาร์ทนะครับซึ่งผมก็ ดูแลทั้งสองสาขานะครับก็ วิ่งไปวิ่งมานะครับทั้งสองสาขานะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมมีรีวิวดีๆให้ชมเกี่ยวกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับผม ครับหัวข้อวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงนะครับแบตเตอรี่นะครับ ขั้วจมและขั้วลอยเพราะว่าผมไปอ่านเจอในกลุ่มของ รถกลุ่มหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้แล้วนะครับก็คือเขาถกเถียงกันนะครับระหว่างขั้วจมกับขั้วลอยเนี่ย ว่า ใส่ได้ไหมนะครับทดแทนกันได้ไหมผมจะมาอธิบายให้ชัดเจนเลยนะครับต่างกันยังไงใช้ทดแทนกันได้หรือไม่มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับรับชมครับ มาครับอ่าโอเคผมเอามาตั้งโชว์แล้วนะครับ สองลูกนี้นะครับจะมีทั้งขั้วจมและขั้วลอยเดี๋ยวผมให้น้องหยิบขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่าขั้วจมและขั้วลอยเนี่ย ลักษณะของแบตเนี่ย มันต่างกันอย่างไรนะครับ อ่า ลูกที่หนึ่ง นะครับ นี่ครับ ลักษณะนะครับขั้วจมนะครับเห็นไหมครับ มือในผมนี่รูดผ่านได้เลยนะครับนี่คือแบตเตอรี่ที่เรียกว่าขั้วจมนะครับ ปัจจุบันก็นิยมติดตั้งใส่กับในรถของรุ่นใหม่ๆนะครับก็จะพบเห็นกันมากขึ้นแล้วนะครับอันนี้ขั้วลอยครับเห็นไหมครับนี่ครับลอยขึ้นมานะ ชัดเจนนะครับ อ่ะ แต่ทีเนี้ย มันต่างกันอย่างไรนะครับ แบตตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น เอฟ บี หนึ่งสามห้า นะครับรหัสนะครับตัวนี้จะอยู่ที่แปดสิบห้าแอมป์นะครับตัวนี้จะเป็น เอฟ บี เหมือนกันนะครับรหัส เอส แปดสิบห้า นะครับแปดสิบห้าแอมป์เหมือนกันนะครับแต่ที่ต่างกันชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเบื้องต้นก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้น้องวัดเลยนะครับเดี๋ยวดูกันยาวๆนิดนึงนะครับคลิปนี้ ผมจะวัดแรงสตาร์ทนะครับ ของแบตเตอรี่ก่อนนะครับ อ่าที่อยู่ในขั้วลอย แปดสิบห้าแอมป์เนี่ยผมให้ดูนะฮะ แรงสตาร์ทก็คือค่า ซี ซี เอ นะครับ ซี ซี เอ นี่ความหมายก็คือแรงสตาร์ทนะครับ อยู่ที่หกร้อยสี่สิบแปด ซี ซี เอ นะครับนะครับนี่คือค่าแรงสตาร์ทนะครับ อ่าเดี๋ยวดูลูกต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นขั้วจมนะครับแปดสิบห้าแอมป์เหมือนกัน ดู ซี ซี เอ นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบสาม ซี ซี เอ นะครับแตกต่างค่อนข้างชัดเจนถูกต้องไหมครับ และมันมีนัยยะสำคัญยังไงนะครับเหตุผลหลักๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะครับปลอดภัยยังไงในเมื่อแบตเตอรี่ก็เหมือนกันจ่ายไฟเก็บไฟเหมือนกันนะครับแบบนี้ครับ ในสถานการณ์ที่รถเกิดอุบัติเหตุนะครับหรือมีการเฉี่ยวชนนะครับมีการโก่งงอของตัวถังนะครับ ทางผู้ผลิตเนี่ยนะครับ อยากจะ safety นะครับในเรื่องของการ spark นะครับของขั้วแบตเตอรี่นะครับเพื่ออะไรครับก็เพื่อไม่ให้เกิดประกายไฟนะครับเพราะว่าในสถานการณ์เลวร้ายที่สุดก็คืออะไรครับ ไฟลุกไหม้รถยนต์นั่นเองนะครับก็เลยทำเป็นขั้วจมขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีนะครับในส่วนฝาปิดเนี่ยครอบขั้วแบตเข้ามาอย่างนี้นะครับ นะครับอ่าเมื่อรถมีการเฉี่ยวชนนะครับมีการโก่งงอนะครับของโครงสร้างรถยนต์นะครับฝากระโปรงอาจจะยุบลงมาแบตเตอรี่อาจจะโก่งขึ้นไปนะครับ ก็จะ save ในเรื่องของขั้วแบตนะครับ ให้มากที่สุดนะครับในที่เป็นขั้วลอยนะครับในการบิดโก่งงอนะครับของตัวถังรถยนต์นะครับก็ มีโอกาสนะครับที่จะเกิดการลัดวงจรนะครับของกระแสไฟได้ง่ายกว่านะครับแม้ความสูงจะเพียงเล็กน้อยนะครับแต่ก็มีโอกาสได้มากกว่านะครับ ครับนั่นก็คือเหตุผลหลักๆนะครับที่ทางผู้ผลิตเนี่ยนะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆปีใหม่ๆนะครับหลากหลายรุ่นตอนนี้นะครับลูกค้าลองเปิดฝากระโปรงรถดูได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ลักษณะที่มีขั้วจมนะครับอันดับแรกๆที่ผู้ผลิตคิดก็คือเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ไม่ต้องถึงไฟไหม้รถยนต์แล้วครับขอแค่มีการ spark นะครับหรือประกายไฟเกิดขึ้นจากการลัดวงจรนะครับ กล่อง อี ซี ยู พังนี่ก็ราคาหลายหมื่นแล้วนะครับ ระบบควบคุมต่างๆของรถรุ่นใหม่ๆนะครับมีค่อนข้างเยอะนะครับ เสียหายไปก็เราเนี่ยนะครับจะต้องควักเงินจ่ายนะครับ แบตเตอรี่นะครับระหว่างขั้วลอยนะครับแล้วก็ขั้วจมนะครับราคาไม่ได้แตกต่างกันมากเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าแตกต่างกันอยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เท่านั้นนะครับแต่อะไรล่ะครับที่ได้มานะครับกำลังแรงสตาร์ทนะครับอย่างที่ผมนะครับให้ดูเมื่อกี้นะครับก็คือมีความต่างกันมาก ซี ซี เอ บางคนอาจจะไม่เข้าใจเฮ้ย ซี ซี เอ มันต่างกันแล้วคืออะไรล่ะ คืออย่างนี้ครับ เมื่อไหร่ที่แบตเราเนี่ยมี กำลังสตาร์ทมากขึ้นนะครับมี ซี ซี เอ มากขึ้นเนี่ยนะครับก็จะไปช่วยถนอมในเรื่องของไดสตาร์ทนะครับให้มีอายุที่ยาวนานขึ้นนั่นเองนะครับก็คือไดสตาร์ทเราก็จะทำงานน้อยนะ และก็ความปลอดภัยนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็สรุปแบบนี้นะครับสำหรับ ลูกค้านะครับที่จะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับถ้ารถของเราเนี่ย เป็นขั้วจมนะครับไม่แนะนำเลยนะครับให้เปลี่ยนเป็นขั้วลอยนะครับซึ่งถือว่าประหยัดไป สองถึงสามร้อย เนี่ยแต่ไม่คุ้มครับผมบอกได้เลยไม่คุ้มนะครับในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆนะครับแล้วก็ยังได้กำลังสตาร์ท ซี ซี เอ ที่น้อยลงนะครับก็จะส่งผลทำให้ไดสตาร์ทของเราเนี่ยมีอายุที่สั้นนะครับ สำหรับรถที่เป็น ขั้วลอยนะครับอยากจะใส่แบตเตอรี่ขั้วจมนี่ทำได้ไหมครับอันนี้ทำได้ครับ ทำได้แน่นอนครับ เสริมความปลอดภัยนะครับแต่สิ่งที่จะต้องทำคือเทคนิคการติดตั้งนะครับก็คือว่าจะต้องเปลี่ยนขารัดแบตเตอรี่นะครับทุกครั้งนะครับที่เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับถ้าลูกค้าไม่มั่นใจนะครับก็อาจจะเปิดคู่มือรถดูนะครับก็จะแจ้งไว้ในคู่มืออยู่แล้วนะครับว่า กำลังไฟของแบตเตอรี่ที่เราจะใช้เนี่ยควรจะใช้ที่กี่แอมป์นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของขั้วจมหรือขั้วลอยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับของตัวเราเองแล้วก็ทรัพย์สินของเราด้วยนะครับ ขั้วจมและขั้วลอยนะครับไม่ต่างกันมากนะครับราคาต่างกันแค่หลักร้อยนะครับสองร้อยถึงสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ แบตเตอรี่รถยนต์นะครับทั้งสองสาขาเรานะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายเทคนิคนะครับที่อบรมนะครับกับทางตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับซึ่งทางเรานี่เป็น pro shop อยู่แล้วนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับขอคำปรึกษาได้นะครับว่ารถของเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแบตรุ่นนี้นะครับขยายแอมป์เพิ่มขึ้นได้ไหมลดแอมป์ได้ไหมอะไรต่างๆหรือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับที่สงสัยว่ามันเกิดจากแบตเตอรี่เนี่ยครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือเข้ามาที่ร้านของเรานะครับได้ทั้งสองสาขานะครับที่อยุธยาก็จะใช้ชื่อว่า Light Auto Service นะครับที่สาขาบางปะอินก็สอมงคลออโต้พาร์ทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับกับผมนะครับตั้มนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ